ก็มากันอีกเช่นเคย <coughs> ในการอธิบายโน่นอธิบายนี่นะ ก็มีคนสงสัยเป็นจำนวนมากว่า เอ๊ะ การไปแบ่งจากคนชื่อตี๋นี้ จริงๆ แล้วมีสิทธิ์มีอะไร ถึงจะไปเอาของเขา เอาวันนี้เราจะมาพูดแบบย่อสุดนะ ว่าจริงๆ เนี่ย เรื่องราวก่อนหน้านั้น ก่อนที่เด็กชายตี๋เนี่ยจะมีโน่นมีนี่นะ เรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วสรุปเนี่ย ใครกันแน่ สรุปใครเป็นใคร การจะดูเหรียญสักหนึ่งเหรียญต้องดูให้ครบสองด้านแน่ ถ้ามีเทปหนึ่งม้วนก็ต้องมีเทปม้วนที่สอง ต้องฟังให้ครบ แน่ ประมาณนั้น แต่เราจะย่อแบบย่อสุด อาจจะงงนิดนึง แต่ว่าข้อมูลแน่น แน่ แน่นๆ นะ <coughs> ก็โดยสรุปก็คือ ในตระกูลนี้นะ มีคนจีนแล้วก็คนไทยใช่ไหม สามีภรรยา แล้วก็มีลูกทั้งหมดห้าคน ผู้หญิงสี่ ผู้ชายหนึ่ง น่าจะเป็นโทนนะ เป็นแบบว่าหลงมา คนสุดท้าย ใช่ไหม ถ้าเรามองว่า อ๋อ ผู้หญิงสี่ ผู้ชายหนึ่ง ก็ต้องรักใครที่สุด ก็ต้องแบบอันนี้ใช่ไหม ใจเย็นๆ ฟังต่อไปก่อน คือสองคนนั้นที่เข้ามาใหม่ๆ เขาเรียกว่าภาษาจีนแบบ ภาษาไทยยังไม่ค่อยแข็งแรง ก็แบบว่าจำเป็นคำๆ ไปนะ เขาพูดอะไรมาก็นั่นแหละนะ เขาทำอาชีพมาหลายอันเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่มีกำไร สองคนผัวเมียเขาก็ช่วยกันไป จนสุดท้ายเนี่ยเขาไปนึกได้ว่า เอ๊ะ ควรจะทำอะไรดี ไปเห็นตรงนั้นขายผลไม้ก็เลย อยากทำผลไม้ ทำขึ้นมาตั้ง ตอนนั้นน่าจะไปเซ้งมั้ง เซ้งตรงนั้นขึ้นมาบ้าน สรุปเขาก็มีตั้งแผงตั้งอะไรเรียบร้อยนะ ต้องทำทุกวัน ต้องหาบไปขายด้วย แล้วมีจุดพักด้วย เขาเรียกว่าจุดวางของ แล้วก็เดินเร่ ทำตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะ ไปจนถึงตี 3 พูดง่ายๆ คือประมาณ 8-9 โมงอะเลยนะ ไปจนถึงตี 3 ซึ่ง หัวเรี่ยวหัวแรงเนี่ยก็ต้องบอกว่า จะมีอยู่คนหนึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่ช่วยพ่อแม่ จนถึงดึกดึกดื่นดื่นเพราะว่าคนอื่นนี่เขา ไม่ว่างหรือเขาขี้เกียจแน่ เรื่องเราก็คงจะพูดเยอะเดี๋ยวจะโดนด่านะ ซึ่งตึกก็เป็นตึกสองชั้น ข้างบนก็เอาไว้นอนข้างล่างก็เอาไว้ขายอย่างนี้เนี่ยนะ แล้วก็พอเก็บเงินได้สักพักหนึ่งนี่ก็ ไปผ่อนแท็กซี่ ซึ่งก็จะมีคนเนี่ยเป็นคนไทยที่เขาแบบว่าอยากขับก็จะมาเช่า อันนี้เป็นอาเซียไงปล่อยแท็กซี่ อันนี้คนไทยเป็นคนเช่าอันนี้ต้องดูด้วยเนี่ย เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะแบบว่าส่งลูกเรียนนะให้ทุกคนจบปริญญาตรีเพราะว่าสองคนนั้น เขาอยากจะส่งลูกทั้งหมด ให้ถึงฝั่งถึงฝันก็คือจองหวนสมัยคนจีนเขาจะเรียกว่า คนที่แบบว่าจบสูงปริญญา ถ้าเราเคยดูในหนังบอกโอ้คนนี้นะจบเป็นจอหงวนเป็นระดับนี้แล้วจะไปสอบเข้าราชสำนักจะต้องเป็นขุนนางนี่ เห็นไหมต้อง ดูกัน ก็เห็นแล้วว่าขายผลไม้มันลำบากก็ขายสบู่แฟบเพิ่มด้วย คือกำไรมัน50สตางค์ โอ้โห ตายแล้วพระคุณขายเป็นคันรถนี่ยังไม่พอเลยนั่นน่ะแม่เจ้า <coughs> แล้วก็เริ่มไปขายที่ตลาดสด มีการเซ้งบ้านเซ้งอะไรนะ มีการ ส่งลูกให้ถึงฝั่งฝันนะ ประมาณในช่วง20ปีโอ้โหมันอะไรมันจะโหดเหี้ยมขนาดนั้น ทำแบบ ไม่น่าเชื่อนะ แล้วก็ คนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงก็โตแล้วก็จบแล้วนะ ก็จบหลายคนนะบางคนก็ปีสุดท้ายก็ว่ากันไป คนโตๆหน่อยก็ไปทำงานเนาะประมาณนั้น <coughs> แต่ว่า อากงเขาจะมักจะปรึกษาคนนี้แหละเพราะว่าเราอยู่แบบเป็นแบบว่าคนที่แบกผลไม้ลำบากมาด้วยกันแบบหัวเรี่ยวหัวแรงมาด้วยกันใช่ไหม3คน ที่เหลือก็ช่างมัน เขาก็ปรึกษาไอ้คนหัวเรี่ยวหัวแรงนี่แหละบอกว่า เราจะไปขายอื่นดีไหมนะนั่งงกๆอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะรวยก็ต้องแบบว่า ในฐานะที่แบบว่าจบสูงมามีการวิเคราะห์ว่าอ๋อผลไม้นะกำไร50สตางค์นะขาย แม่งเลยเป็นคันรถโอ้โหรถเทรลเลอร์รถใหญ่ๆอีชาตินี้ไม่มีวันรวยหรอกนี่ที่นอน กำไรชิ้นละ 1,200 ถ้าคูณออกมาจาก50สตางค์เท่ากับว่าเป็นกี่เท่าต่อกี่เท่าของเดิมก็สรุปได้ว่าก็มีการแบบคำนวณออกมาแล้วก็รู้เลยว่าอ๋อที่นอนมันสุดยอดนะก็เลย มีการลงทุนไปกู้ไปอะไรแล้วก็มีการเปิดโรงงาน แล้วก็ทำที่นอนกันเรียบร้อยมีคนงานเรียบร้อยแต่ว่า จะมีเขาเรียกว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ก็อยากจะได้มีชื่อมีอะไรอยู่ในนั้นนะมันก็ต้องแบบว่า ใส่ชื่อของลูกชายไว้ก่อนนะ ซึ่งลูกชายแกก็รู้อยู่แล้วเป็นแบบว่าเป็นพ่อคุณทุนหัวนะมันก็ต้องแบบว่าอ๋อ ไม่ค่อยได้ทำอะไรสักหน่อย มันประมาณนั้นเขาเรียกว่า VIP ส่วนผู้หญิงก็ทำงานไป มีตึกมีอะไรก็นั่นแหละมันเขาเรียกว่ามันก็ ขยายไปเรื่อยๆแน่ แต่ชื่อนะเป็นชื่อผู้ชายเพราะว่ามัน เนาะคนจีนเนาะมัน ผู้หญิงเขาก็อุตส่าห์ทำมาอุตส่าห์ออกหัวคิดว่ามันมาขนาดนี้สุดท้ายผู้ชายมาเอาไป ความซวยอยู่ที่ใครนี่โอ้มันฉันน่าปวดหัวดีที่เราเป็นแบบว่า คนไทยไม่งั้น ปวดหัวตายกับเรื่องนี้นะ <coughs> แล้วมันก็ คือคนนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นแบบว่าชื่ออันนี้แหละก็ เป็นเจ้าของใช่ไหมก็เอาไปเป็นเซลล์ด้วยเลยเป็นเซลล์เสร็จแล้วปุ๊บ ถามว่า ตัวหัวเรี่ยวหัวแรงหายไปไหนเพราะว่า เจ้าของเนี่ย ที่เป็นชื่อเนี่ยเขาก็แบบว่าไม่อยากแล้ว อยากจะไล่คนนี้ ไปเพื่อแบบว่าขยายสาขาเขาเรียกว่าแผนการสุดลึกล้ำเกินกำหนดโอ้โหไม่กด ก็ไอตัวหัวเรี่ยวหัวแรงในฐานะที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วก็ไล่ไปเลยในการที่ไปแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งเจ้าของร้านที่นอนเพื่อเป็นการขยายสาขาทางอ้อม อยากจะตีกระบาลสักทีโอ้โหมาอยู่ด้วยกันมานานพอถึงเวลารวยแล้วมาไล่เดี๋ยวปั๊บ มันของเริ่มขึ้น เดี๋ยวเล่าต่อโอ้โหมันเริ่มเครียดเริ่มเครียด พอมันเป็นอย่างนั้นเสร็จนี่มันก็แบบว่าอ่าฮะมัน เรื่องราวมันก็จะไปไกลอีกเยอะ ทีนี้มันจะไปฝั่งนู้นแล้ว เพราะว่า มันจะเป็นเรื่องของการแต่งงานเรื่องของกิจการเรื่องของการอยู่กันสองคนเพราะทางนู้นไล่แล้ว ทีนี้มันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วโอ้โหนี่ไปกันใหญ่แล้ว สุดท้ายได้ขยายสาขาหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ครับเพราะว่าที่นอนฝั่งนี้เขาก็ไม่เอาของฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาก็ไม่อยากได้ของฝั่งนู้นเสร็จแล้วก็จะมีการตีกันนู่นนั่นนู่นนะ ซึ่งเป็นการอธิบายในเชิงแบบว่าสั้นสุดแล้ว ไม่งั้นจะบอกว่าอ๋อฝั่งนี้เกลียดกับฝั่งนี้ฝั่งนี้ตีฝั่งนู้นฝั่งนู้นบอกว่าต้องการโป้ของฝั่งนั้นเสร็จแล้วบอกว่าโอ้ยขายไม่ดีเลยสินค้ามันไม่ได้คุณภาพ เห็นไหมครับ คือตีกัน หนักเลย สรุปเป็นการไม่มีประโยชน์แล้วก็ หัวเรี่ยวหัวแรงก็ไม่ได้อยู่แล้วโรงงานก็คิดอะไรไม่ออก สองคนนั้นต้นตำรับก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะว่า มันตื้อมันไปต่อไม่ได้ทำยังไงแล้วต้องทำยังไง แล้วมันยังไงต่อ สุดท้ายอายุ 80-90 แล้วก็คิดเอาเอง <coughs> นะ คิดเอาเอง เพราะว่าเราได้ข้อมูลมาเท่านี้เนี่ยนะ อย่างที่บอกไว้บางทีเราต้องมีเทปอีกม้วนหนึ่ง เดี๋ยวต่อ part 2 อันนี้จะเป็น part ของฝั่งพ่อ เราจะเล่าต่อว่าแกเป็นยังไงต่อนะ อันนี้ part ฝั่งแม่ เดี๋ยวมี part 2 กำลังมันเลย